สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสนอ นาย Damrong Seerasungnern เพื่อคัดเลือกเป็นนักวิชาการสาธารณสุขดีเด่น รางวัลชัยนาทนเรนทรประจำปีพุทธศักราช 2567 ประเภท นักวิชาการสาธารณสุขดีเด่น นาย Damrong Seerasungnern ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านกระเบื้องน้อย ตำบลหนองชัยศรี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ การศึกษาปี 2550 ปริญญาบัตรสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปี 2560 หลักสูตรผู้บริหารการสาธารณสุขระดับต้น วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สุรินทร์ วิสัยทัศน์ เป็นผู้นำความเปลี่ยนแปลง พัฒนาศักยภาพเครือข่าย สู่ภาวะผู้นำ เป็นบุคคลที่ปฏิบัติงานในระดับปฐมภูมิ มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทางด้านวิชาการ ในระดับพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2552 จนถึงปัจจุบัน ระดับจังหวัดได้รับการแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการพัฒนางานวิจัย และนวัตกรรมสุขภาพ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ ระดับภาค เป็นวิทยากรบรรยายเรื่อง การประยุกต์เทคโนโลยีดิจิทัล ในการพัฒนาตำบลจัดการคุณภาพชีวิต ตำบลวิถีใหม่ ปลอดภัยจากโควิด -19 ระดับประเทศ เป็นวิทยากรและคณะทำงาน การพัฒนาหลักสูตรอสม นวัตกรสังคม และหลักสูตรแกนนำขับเคลื่อน ตำบลจัดการคุณภาพชีวิต จัดโดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข ผลงานวิชาการดีเด่นระดับกระทรวง และได้รับการตีพิมพ์ในวารสารวิชาการสาธารณสุข เป็นบุคคลที่มีความสามารถหลากหลายด้าน ในงานสาธารณสุข ทางด้านวิชาการ ด้านข้อมูลข่าวสาร เป็นผู้ดูแลระบบสารสนเทศ ในระดับหน่วยงาน อำเภอ และจังหวัด ผลงานสอดคล้องแผนพัฒนาสุขภาพแห่งชาติฉบับปัจจุบัน ได้แก่ การพัฒนารูปแบบการดำเนินงานพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับตำบล โดยการมีส่วนร่วมของชุมชน ผ่านการดำเนินงานตำบลจัดการสุขภาพ แบบบูรณาการตำบลจัดการคุณภาพชีวิต และตำบลวิถีชีวิตใหม่ ปลอดภัยโควิด -19 เป็นผู้สนับสนุนการทำงานขององค์กรอสมตำบลหนองชัยศรี โดยการส่งประกวดอสมออนไลน์ ได้รับรางวัล 3 ปีซ้อน นำเงินรางวัลติดตั้งระบบแอร์ในห้องประชุม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านกระเบื้องน้อย สามารถเป็นต้นแบบแบบอย่างที่ดีแก่บุคคล หรือองค์กรอื่นได้แก่ เป็นวิทยากรบรรยายเทคนิคการนำเสนองานวิชาการแบบมืออาชีพ เป็นพี่เลี้ยงการเขียนผลงานวิชาการ และการจัดทำโปสเตอร์วิชาการในทุกๆปี เป็นบุคลากรสาธารณสุขดีเด่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ สายงานสาธารณสุขปี 2560 เป็นผู้สนับสนุนการประกวดอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับชาติจำนวน 2 สาขาในปี 2562 และปี 2566 เป็นผู้นำองค์กรที่มีผลงานดีเด่น งานด้านสาธารณสุข โดยเป็นแหล่งศึกษาดูงานของจังหวัดบุรีรัมย์ รางวัลและเกียรติยศ ปี 2567 รางวัลระดับจังหวัด คนดีศรีปฐมภูมิ และโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เครือข่ายคนรักสุขภาพ ตำบลหนองชัยศรี จังหวัดบุรีรัมย์ กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ ปี 2566 รางวัลหน่วยงานที่มีผลงานดีเด่น องค์กรสมรรถนะสูง ระดับเขตสุขภาพ ปี 2565 รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับกระทรวง ประกวดนำเสนอคลิปวิดีทัศน์ผลงานวิชาการ และนวัตกรรม ชุดกระเป๋าสาธิตพิชิตปวดเมื่อย ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่น และรางวัลชนะเลิศ ขวัญใจประชาชนระดับประเทศ ของเขตสุขภาพที่ 9 คลิปสร้างสรรค์ทำปฐมภูมิแล้วได้อะไร ผลงานตีพิมพ์ทางวิชาการของชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทย ปี 2565 เรื่องการพัฒนาระบบการขออนุญาต จัดกิจกรรม หรือพิธีการทางสังคม ตามประเพณีนิยมในสถานการณ์ การระบาดโรคโควิด-19 แบบออนไลน์ ด้วย e-signature ยึดถือคติพจน์ในการทำงาน อย่าพยายามเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แต่จงพยายามเป็นคนที่เปี่ยมไปด้วยคุณค่า ด้วยทักษะและปัญญาปฏิบัติ ขอบคุณครับ